I'm in California where it never rains. You and I were fighting and
ยินดีด้วยครับ คุณเป็นคนสุดท้ายที่คุณมาถึง
Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wondering if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going.
ยังไม่ถึงทางเข้าโรงเรียนนายร้อย
Tell me why flower will you break my heart?
ถ้าขับมาจะเห็นจะเห็นรถผมจอดเรียงอยู่ข้างถนนน่ะ
You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring?
พี่พี่ต๋องถอยหน่อย
You like to
ต๋องถอยหน่อย นิดนึง
Forget me, forget me not. Either
พี่พี่ต๋องล้อมันพ้น
from the start.
ต๋องล้อมันโผล่
Maybe the rain will pass soon.
ใช่ครับ อยู่ทางขวามือ ครับครับผมอยู่รถเราจอดเรียงอยู่ทางขวาครับ หน้าร้านเรียงทางขวา
ไม่ใช่วัด
ใช่ใช่พี่พี่เลยไปแล้ว เลยไปแล้ว ไปกลับรถที่ปั๊มก็ได้พอเล็ก
มีปั๊มอยู่ขวามือครับ
เนี่ยเห็นแล้วนะ อยากมีส่วนร่วม โอเค เยี่ยม ระวังรถนะครับที่บนถนน ปลอดภัยปลอดภัย ไปไปสั่งซุปหน่อไม้ให้พี่ต๋องหน่อย พี่ต๋องก็ชอบซุปหน่อไม้ เรามันมาทางตรงเว้ย อ่าเขาบอกให้เข้าไปที่จอดรถ <laughs> พี่ต๋องมันช้า แต่ตรงนี้มีบ้านอยู่ โอเค มาถึงวัดกันแล้วนะครับ วัดมดีวงวงวง
แล้วก็ขอพรกับ องค์ไทยสวยเทียสองเลยนะครับ
เย
ครับผมแล้วก็โต๊ะต่อไปนะครับคือองค์พระมหาตานะครับพระแห่งโชคลาภนะครับแล้วก็เดินลงรอบเลยที่ทุกโต๊ะเลยนะครับ
้ ต้นงิ้ว ว่าต้นงิ้วอะไร มันใหญ่เกิน ร้านจอดรถ วันนี้เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยน อ่าเดี๋ยวมีสาวปากกาไปคัดด้วย ขอบคุณครับ เราเรา เราเราไม่มาเราไม่มาเราอีกเราก็ถ่ายไปเลย ใช่ เอาเนี่ยนะให้ให้ให้มีป้ายให้มีป้าย อ๋อโอเคได้ ได้ได้ ถ่ายหนึ่งรูป ห้านาทีไม่ต้องถอดหมวกไม่ต้องถอดหมวก หน้าตรงหน้าตรง
ลืมป้าย
ตลอด
ป้ายหลุด เฮ้ยป้ายวงกลมพี่มนต์อ่ะ หลุดแล้วน่ะ ป้ายวงกลมพี่มนต์อ่ะที่ใส่แคปซูลอ่ะหลุดแล้วน่ะ เออ หัวแตะไว้อยู่แล้ว ไอ้แคปซูลหลุดหรือไง
เออใช่วะ
แล้วป้ายไปไหนอ่ะ อ๋อเรียบร้อยหายแล้วปลิวไปแล้ว มันไม่ค่อยอยู่หรอกพี่แคปซูลเนี่ยพวกเนี้ย กระเด็นหมดอ่ะ
ทำไงอ่ะ แจ้งหาย
โดนจับ
ไม่ไม่ไม่ต้องออกรอต่อข้างหน้าเลย รอต่อข้างหน้าเลยไม่ต้อง
จะบอกชื่อพี่วิใช่ไหม
ใช่ แป๊บหนึ่งนะ เออหน้าตรงหน้าหน้า
สวยไม่มากแต่
สามสี่
สวยไม่มากแต่ท่ายากเยอะ
เอ่อ
หลุดอยู่แต่ว่า มันจะไปเร็ว
เขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาวถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร สูง เก้าสิบสาม เมตร สามารถกักเก็บน้ำได้ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร และมีปริมาตรคอนกรีตบดอัดมากที่สุดในโลกถึง สี่จุดแปดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร นับเป็นนวัตกรรมด้านวิศวกรรมที่สร้างความภาคภูมิใจอย่างที่สุดด้วยฝีมือคนไทย
มึงเดินหน้าไปงู้นก่อน โอเค มา
เฮ้ยขอหน้าตรงอีกทีหนึ่ง เฮ้ย อุ๊บ
จากน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้น และพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อปวงพสกนิกร
ขึ้นมาห้าร้อยเมตรเองพี่เล็ก
ทำให้เขื่อนขุนด่านปราการชลถือกำเนิดขึ้น และยังประโยชน์อย่างใหญ่หลวง แก่ชาวนครนายก และจังหวัดใกล้เคียง เขื่อนขุนด่านปราการชล ตั้งอยู่ ณ บ้านท่าด่าน ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก
อ๋อต้องต้องไปฝั่งนู้น
เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่สอง
จอดรถแล้วเดินลงไปฝั่งนู้น ฮะอะไรนะ
พฤศจิกายน
ป้าไม่ขึ้นป้าป้าเราไม่ชินทางอย่าขึ้นอย่า
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสอง
อะไรนะ
สมบูรณ์ในเดือนธันวา
เออท่านใดที่มีกล้องถ่ายรูปนะฮะเตรียมหยิบกล้องถ่ายรูปของท่านขึ้นมานะแล้วถ่ายรูปดีแล้วร่างกัดกันร้อนเราไม่เอาเปรียบกันนะร้อนกันทั่วถึงเลยนะฮะ มองย้อนกลับไปด้านหน้ารถรางของเรานะประมงเนี่ยนะครับก็จะนำพันธุ์ปลาเนี่ยมาปล่อยที่เขื่อนนี้ทุกปีนะปีนึงเนี่ยนับแสนตัวนะฮะเพื่อชาวบ้านเนี่ยเขาได้หาปลาเป็นอาชีพเสริมกันทางเขื่อนของเราเนี่ยก็ไม่ห่วงห้ามนะให้ชาวบ้านเนี่ยหาปลาได้ตลอดทั้งปีนะนะฮะเป็นเรื่องชาวบ้านนะพานักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเล่นน้ำตกในเขตยาหนิง เขาใหญ่นะก่อนถึงน้ำตกเหวนรกก็จะมีน้ำตกขนาดเล็กนะสามน้ำตกด้วยกันให้ลงเล่นน้ำได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำ
กระดังงา
อันนี้นี่ห้องห้องพักของเสียดีดี้นะในหัวเนี่ย โอ้เออหอมจริงว่ะ
เนี่ยหอมฟุ้งเลย
เออหอมดีหอมดี
เนี่ยเดินขึ้นมาแบบหอมฟุ้ง
พี่พี่ลองเปิดเข้าไปในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างไหม
เชิญครับ
โอเคครับอ่าแล้วเปิดไฟข้างในยัง
เรียบร้อยครับ
มาพาเขาไปดูหน่อยครับ
เชิญชมครับ
โอ้อันนี้เป็นเรือนไทย
ครับ
ในการต้อนรับนะครับโอ้ที่นอน
มีอันนี้คือสังเวียน
สังเวียน <laughs> สังเวียนสามารถนอนได้สองคนนะครับห้องน้ำเป็นยังไงโอ้มีแอร์ด้วยนะครับ
ครับผม เครื่องปรับอากาศ
ครับผมโอ้ทีวี
อ่า
ตู้เย็น
ดาวเทียมดูได้ทั่วโลกกว่า สี่พันห้าร้อย
อ๋อ
ช่อง
ครับผมเราห้องห้องนงห้องน้ำเป็นไงครับอืม
ตู้เย็นพร้อมห้องน้ำพร้อม นะครับ
โอ้โห
เครื่องทำน้ำอุ่น
กว้างขวาง ที่อาบน้ำอุ่น
กว้างขวาง
นะครับผม
โอ้
นี่ห้องนี้ต้องต้องหลายพันนะคืนหนึ่งเนี่ย
เรียกว่าโอ้โหคุณเรียกเด็กมาสามคนยังไม่เต็มเลย
ดู โอ้โห ดูดูแล้วนี่หลายพันเหมือนกันนะเนี่ย
เจ็ดร้อยบาทครับ
บอกบอก บอกราคาแล้วจะเซอร์ไพรส์เจ็ดร้อยบาทเลยครับ
เจ็ดร้อยบาท
โธ่ดูดิครับเตียง
หาซื้อได้ที่ไหนครับความสุขขนาดนี้เจ็ดร้อยบาท
โอ้โหสุดต้องเลยโอ้โหที่นอนสวยงามด้วยครับ อ๋อเสี่ยเขาแนะนำนะอุตส่าห์พามา work มาก work มากโอเค เปิดเปิดให้เขารอไว้เลยเออเขาเหนื่อยๆมาโอเคครับห้องเสี่ยห้องในหัวในหัวดีดีนะ
ครับผม
สุดยอดมอบให้มอบให้ ในหัวดีดีต้องประทับใจแน่นอน แหมแล้วกลิ่นหอมด้วยนะ
อืมทางขึ้นนี่ประทับใจเลยกลิ่นฟุ้งเลย
เนี่ย ครับ ดอกดอกอะไรนะ
มีกระดังงาก็มีพุทธต้นพุทธก็มี
อื ม ครับอืม
อืมกลิ่นนี่ฟุ้งหอม
โอ้โหหอมสุดยอดเย่
ครับ
สวัสดีครับโอ้โหใจอ่ะใจ ใจนายแน่มาก มาจากไหนเนี่ย มา ชะชะหัวหินชะอำเลยโอ้โหยิงยาวเลยนะครับ อือ เจ๋งเจ๋ง work มาก work มาก สมาชิกเรามาเพิ่มต้อง สักแป๊บเดียวเอง โอ้โห น้องดีดี้มาเพิ่มนะครับ จากหัวหินเลย <laughs> หมดแรง คืนนี้ดูแดงเดือดไหวไหมนอนก่อนนอนก่อน แดงเดือดกี่ทุ่มอ่ะ
อ๋อนึกว่ายังไม่กลับมา
น่าจะห้าทุ่มครึ่งมันมันรอบสุดมันมันทีมสุดท้าย
เพราะว่า เห็นขี่ไปอยู่ จำไฟตรงนี้ได้เลย ดีเลยแต่แน่นอน
นี่นะครับน้องมาเพิ่ม
ใครมีพารามาบ้างอ่ะ